สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องเกาะลอยหมู่บ้านประหลาด ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มาจากคำบอกเล่าของชายชราอายุเจ็ดสิบปี ชื่อคุณตาเย็น เล่าให้พระภิกษุและสามเณรที่วัดวิสุทธิยาราม หรือวัดศาลาบางปูอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ฟังเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นผมอายุได้สิบเจ็ดปีบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนี้ และตอนนี้เป็นตอนที่สิบเอ็ด มีชื่อตอนว่าทรัพย์ของแผ่นดิน ไกวันเอื้อมมือมาจับมือเย็น บอกให้เย็นขี่หลังเขา กอดคอเขาให้แน่น ขณะที่ไกวันก็รวบรวม ก็รวบทรงข้อพับเหนือหัวเข่าของเย็นไว้ด้วยแขนสองข้าง แนบสะเอว แล้วก้าวกระโดดทำตัวเบาราวกับเหาะ เพียงอึดใจเดียวก็ตามมาทันพวกเด็กๆซึ่งอยู่ข้างล่าง ขณะนั้นเด็กๆจากดินแดนมหัศจรรย์ กำลังคลานเข้าไปนั่งคุกเข่า รอพระอยู่บนตลิ่ง ซึ่งท่านกับศิษย์กำลังจะเดินขึ้นมา ร่วงศิษย์หนุ่มคนแรก ที่เดินนำหน้าจากลำธารที่อยู่ลึกลงไป โผล่ขึ้นมาก่อน ทำท่าตกใจเมื่อเห็นเด็กๆแต่งกายประหลาดประหลาดราวกับภาพวาดในสมัยโบราณ กำลังนั่งคุกเข่าอยู่เขาร้องขึ้นว่าเอ๊ะ นี่พวกเธอเป็นใครกันน่ะ มาจากไหนกันนี่ ฉันไม่เคยเห็นเด็กๆแบบพวกเธอมาก่อนเลย นอกจากเจ้านั่นเขาชี้มือมาที่เย็น เราเป็นเด็กชาวเขา อาศัยอยู่ในหมู่บ้านหลังเทือกเขา เทือกหลังเทือกภูเขาหลวง เราไม่ค่อยจะได้ออกมาข้างนอก แต่วันนี้เราอยากมากราบนมัสการหลวงพ่อ นานๆทีเราจึงจะได้มีโอกาส นมัสการพระอริยสงฆ์อย่างหลวงพ่อ โยคินตอบชายหนุ่มลูกศิษย์หลวงพ่อแดง แต่นั่นมันเจ้าเย็น เจ้าชื่อเย็นเป็นลูกตาแย้มใช่ไหมร่วงชี้ไปที่เย็นเพราะจำหน้าได้ เด็กชายเย็นเคยไปเที่ยวที่วัดบ่อยๆครับ ผมลูกพ่อแย้ม เด็กชายเย็นตอบไม่ทันจบ ไม่ทันจบประโยคร่วงพูดว่า ตายแล้วเขาลือกันว่าเอ็งหายไป บางคนบอกว่าเอ็งตกในลมยนต์ตายเสียแล้ว ทำไมเอ็งจึงมาอยู่ที่นี่ได้วะ หรือว่าเอ็งหนีมา นี่บางคนเขาลือนะว่าเอ็งถูกพวกกำนันเทิมจับไปฆ่าเสียแล้ว เพราะเอ็งไม่ยอมบอกทางเข้าไปหมู่บ้านที่มีหัวขมิ้นเป็นทองคำก็เกือบเกือบจะตายอยู่เหมือนกันแหละพี่ร่วง พอดีผมได้พวกเพื่อนๆพวกนี้ช่วยไว้ เย็นตอบ อ๋อ งั้นเด้อ งั้นเอ็งก็ถูกพวกกำนันเทิมจับตัวไปจริงๆนะสิ เห็นเขาเกณฑ์คนออกตามหากันทั้งหมู่บ้านอ่ะ พบเอ็งในวันนี้ก็ดีแล้ว ข้าจะได้ไปบอกให้ลุงแย้มกับป้านิ่มรู้ เอะอะอะไรกันเจ้าร่วงหลวงพ่อแดงเพิ่งจะโผล่ขึ้นมาจากตะลิ่ง ที่ลาดลึกลงสู่ลำธารร้องถาม พอดีหันไปเห็นเด็กๆอ้าวนั่นพวกเด็กๆนั่นเจ้าเย็นเอ๊ะ พวกเจ้าเป็นลูกเต้าเราใครกันนี่แล้วไปไหนกันมา ถ้าว่าเด็กๆไม่ทันตอบ หลวงพ่อแดงยืนหลับตาเพียงพริบตาหนึ่งก็ลืมตาขึ้นพูดว่า รู้แล้ว รู้แล้ว พวกเจ้านี่เองที่ช่วยเจ้าเย็นมันไว้ ปกติพวกเจ้าจะไม่ออกมาข้างนอก วันนี้พวกเจ้าออกมาเพื่ออะไรล่ะ ว่าที่จริงหลวงพ่อแดงก็ถามไปแบบผู้ใหญ่ ที่มีพรหมวิหารสี ทั้งๆที่ท่านรู้อยู่แล้วว่าเด็กๆจากดินแดนมหัศจรรย์นี้ มาหาท่านก็เพื่อกราบไหว้ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตน พวกกระผมมาเพื่อกราบนมัสการขอพรจากหลวงตาขอรับ โยคินกล่าวนำขึ้น แล้วพวกเด็กชายก็นั่งคุกเข่า เด็กหญิงนั่งพับเพียบกราบหลวงตาพร้อมๆกันอย่างสวยงาม แล้วก็พากันนั่งประนมมือนิ่งอยู่ พวกเจ้าต้องการสิ่งใด ต้องการพรนั้นใดขอสิ่งนั้นจงเป็นของพวกเจ้า แต่โดยความเป็นจริง ไม่มีพรสิ่งใดประเสริฐเลิศกว่าศีลและธรรม ที่พวกเจ้าถือกันอยู่ จนเต็มเปี่ยม จนเป็นปกติของพวกเจ้ากันทุกคนแล้วหรอก หลวงพ่อแดงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ใครหลวงพ่อ เด็กๆพวกนี้เป็นใครแล้วนั่นลูกชายตาแย้มนี่ มาเที่ยวไกลถึงที่นี่เจียวหรือ มีหน้าถึงทำให้พวกผู้หลักผู้ใหญ่เขาพลอยเดือดร้อน รู้ไหม แกทำให้พ่อแม่พลอยวิตกเป็นทุกข์เที่ยวตามหากันแทบพลิกแผ่นดินแล้วแกมาสนุกสนานอยู่ที่นี่ เชยลูกศิษย์อีกคนของหลวงพ่อแดงต่อว่า ต่อว่าเย็นเสียเป็นชุดจนเย็นต้องนั่งหลับตาปี พอพอพอเจ้าเชย เจ้าไม่รู้อะไรแล้วอย่าเพิ่งไปว่าเด็กๆเด็กดีๆมันจะเสียกำลังใจ หลวงพ่อแดงรีบปราม แล้วอธิบายให้ลูกศิษย์หนุ่มที่มาอยู่วัดเพื่อจะบวชพระในเดือนแปดฟังว่า เจ้าเย็นมันถูกคนพวกหนึ่งจับตัวมา สาเหตุก็เรื่องหมู่บ้านหัวขมิ้นเป็นทองคำอย่างที่เป็นข่าวนั่นแหละ เจ้าก็เห็นว่ามันฆ่ากันตายไปตั้งไม่รู้จะกี่ศพ ต่อกี่ศพแล้ว ตอนที่เรามาก็เจอ เจ้าเย็นมันถูกจับตัวมาเพื่อบังคับให้บอกทางเข้าหมู่บ้านที่มีหัวขมิ้นเป็นทองคำ แต่พวกเด็กๆชาวหลังเขาพวกนี้ได้ช่วยเจ้าเย็นไว้ ซึ่งข้าก็ได้บอกพ่อแย้มไปแล้วว่าไม่ต้องห่วงเจ้าเย็นมันหรอก มันมาอยู่สุขสบาย และมันก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่นี่ไปอีกสักระยะหนึ่งเพื่อความปลอดภัย ที่นี่สบายจริงๆไหมล่ะเจ้าเย็น นายร่วงถามขึ้น เย็นประนมมือไหว้หลวงพ่อ แล้วตอบว่า สบายและสนุกที่สุดเลยขอรับหลวงตา เออ แล้วเองก็ต้องสนุกแต่พอดีพอดีนะ เด็กๆเพื่อนๆของเจ้านี่เขาไม่ค่อยจะซุกซนกันหรอก ไม่เหมือนเจ้าที่วันๆตลอนตลอนไปตลอดหัวเอ็ดเจ็ดยาน้ำ ครับ ครับ เย็นพนมมือรับคำหลวงพ่อแบบตะเลนตะเลนนิดๆปากพูดว่า แต่อย่างผมนี่เขาไม่เรียกว่าซุกซนหรอกนะครับ งั้นเขาเรียกว่าอะไรล่ะหลวงพ่อแดงถามไปไม่ทันคิด เขาเรียกว่า เที่ยวเพื่อหาประสบการณ์ชีวิตครับ เย็นพูดหน้าตาเฉย เฮ้อ ข้าจะเป็นลม ข้าไม่อยากจะคุยกับเด็กหัวสมัยใหม่อย่างเองหรอก เองเล่นภาษานักวิชาการข้าไม่จบป สี่จะไปรู้ทันเองได้อย่างไร หลวงพ่อทำท่าตลกเหมือนจะเป็นสมเหมือนจะเป็นลมจริงๆ ไม่จริงหรอกหลวงตารู้ดีทุกอย่างรู้เห็นหมดแต่ไม่อวด หลวงตากลัวอาบัติ เย็นพูดอย่างถูรู้ นั่นไงนั่นไงเอาอีกแล้ว หลวงตาแดงแซงทำเสียงดังชี้หน้าเย็น หัวเราะแล้วลดเสียงลงพูดว่า เอาละ คุยเรื่องอื่นกันมั่งเถอะ แล้วนี่พวกเจ้ามาดักไหว้หลวงตาแล้วพวกเจ้าจะไปไหนกันต่อล่ะ หลวงหลวงตาหลวงหลวงพ่อแดงถามเด็กๆอยากดินแดนต่างมิติ ก็อยากจะเอาเย็นมาขวากส่งกลับไปกับหลวงตาเผื่อเย็นเขาอยากกลับ ไกวันล้อ เจ้าเย็นยังไม่ควรจะกลับตอนนี้เพราะหลายฝ่ายจ้องจะเล่นงาน เพราะเจ้านี่เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญที่จะไขเข้าไปสู่หมู่บ้านของพวกเจ้า หลวงพ่อตอบ หรือพวกเจ้าไม่อยากให้เขาอยู่อยากจะกวาดเขากลับหลวงตาก็ยินดีจะรับกลับ หลวงพ่อแดงแซงว่า ไม่ละครับ ผมแกล้งล้อเขาเล่น เราไม่รังเกียจเย็นหรอกครับ สนุกดีเสียอีกที่มีเขามาอยู่ด้วย เพราะเราเคยเล่นหัวกันมาแต่กับเด็กภายในหมู่บ้านเรา พอมีเย็นเข้ามาเรารู้สึกว่ามีสิ่งแปลกใหม่ วันนี้พวกเราเลยถลายกันมาไกลถึงที่นี่ ไกวันตอบยิ้มยิ้ม เอาละถ้าพวกเจ้าไม่มีธุระอะไรกับหลวงตาอีก หลวงตาก็จะได้ไปต่อ หลวงพ่อแดงทำท่าอกเดิน เดี๋ยวครับหลวงตา พวกเรามีบางอย่างอยากจะเรียนถาม เรื่องนี้ผมเป็นห่วงมาก โยกินผู้มีอำนาจจิตพิเศษกล่าวขึ้น เรื่องพวกที่ จะขุดทอง อ๋อ เรื่องพวกที่จะขุดทองในดินแดนของพวกเจ้าไปนะหรือ พวกเขาเอาไปไม่ได้หรอก เพราะพวกที่มาขุดไม่ใช่คนดี บารมีของเขาไม่ถึงหรอกอย่าหวังเลย หลวงพ่อแดงตอบเพราะรู้ความคิดของโยกิน แต่เที่ยวต่อไปนี้พวกมันมีคนดีมาเขาไปพาคนทรงของท้าวผู้ชงมาเล่นงานมาเล่นกับเรา ท้าวผู้ชงท่านอยู่บาดาล ท่านไม่มาเล่นกับใครหรอก พวกนั้นถูกหลอกจากพวกทรงเจ้าเข้าผี มาหลอกต้ม พวกละโมบโลภมากอีกตอนหนึ่งนะ อีกหน่อยพวกนี้จะแพ้ภัยตัวเองขนาดปู่ทวดยังหลักที่เลี้ยงมาเข้าทรงก็ไม่ใช่ตัวจริง ว่าแล้วไง หลวงตาเรารู้ทุกอย่างแต่ไม่อวดเย็นพูดขึ้นลอยๆหลวงตาแดงได้ยินเข้าถึงกับสะดุ้งโหยงทะลึ่งทะเล่นอีกแล้วไม่ล่ะเจ้าเย็น ทะลึ่งล้อพระล้อเจ้าบาปเหมือนกันนะเว้ย หลวงตาแดงขึ้นเสียง อีกเด็กๆพากันหัวเราะ แล้วเด็กๆทุกคนก็พากันก้มลงกราบท่าน หลวงพ่อแดงเดินจากมา เด็กพวกนี้เป็นพวกไหนกันหลวงพ่อ ที่เขาบอกว่าเป็นชาวเขาน่ะ ชาวเขาเผ่าไหน ผมเกิดมาเป็นคนถิ่นนี้ยังไม่เคยรู้จักว่าที่นี่มีชาวเขา เจ้าร่วงศิษย์คนที่หนึ่งถามขึ้น นั่นสิผมสงสัยจัง แล้วที่ว่าช่วยเจ้าเย็นไว้นั่นน่ะพวกเขาพาเจ้าเย็นไปอยู่ที่ไหน ที่หมู่บ้านที่ว่าปลูกขมิ้นแล้วหัวขมิ้นเป็นทองคำนั่นใช่ไหม นายเฉยหรือเฉยถามขึ้นบ้าง เผ่าลับแลไง พวกคนธรรมดาอย่างเราเราเข้าไปในหมู่บ้านของเขาไม่ได้หรอก ใช่ คือหมู่บ้านที่ปลูกหัวขมิ้นเป็นทองคำนั่นแหละ ชาวลับแลนั้นมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง สมัยเมื่อประมาณสองพันกว่าปีมาแล้ว หรือตั้งแต่สมัยยังมีพระพุทธเจ้า คนพวกนี้ก็เหมือนอย่างเราเราคือเหมือนกันทุกอย่าง ยิ่งอย่างตอนที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศศาสนาลงตั้งมั่น ในประเทศอินเดียแล้ว ผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้าต่างก็มีจุดรวม อยู่ที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก เพราะพระสงฆ์ในสมัยนั้นต่างเป็นพระอริยสงฆ์ เป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงทั้งนั้น พระสมมุติไม่มี เหล่าอุบาสกอุบาสิกาก็ล้วนแต่เป็นอริยบุคคล แกสองคนอย่าเพิ่งหลับนะถ้าอยากรู้ที่มาของคนลับแล หลวงพ่อแดงกล่าวดักคอ เพราะสองศิษย์หนุ่มพอรู้ว่าเป็นการเทศ ก็พากันหาวอดวอด น้ำหูน้ำตาไหลแต่พอหลวงพ่อแดงพูดแบบรู้ทันก็พากันตาสว่างเพราะกลัวอดฟังเรื่องที่น่าสนใจ ครับครับรับรองไม่หลับ หลวงพ่อเทศเอ้ยเล่าสนุกมาก นายร่วงรีบโวยวายเพราะกลัวอดฟัง หลวงพ่อเล่าต่อเถอะครับ เจ้าสองคนไม่ต้องมาพูดเพื่อเอาใจข้าหรอก ข้าน่ะหมดความหลงปลื้มกับคำสรรเสริญเยินยอ เอาอกเอาใจจากใครๆมานานแล้ว หลวงพ่อแดงแย้ง แต่ก็ยอมเล่าต่อ ในสมัยพระพุทธเจ้า และหลังจากพระพุทธเจ้าเข้าสู่ปรินิพพานไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปี ผู้ที่นับถือพระองค์ล้วนแต่ผู้ถือศีลปฏิบัติธรรม ถือศีลห้าศีลแปดกันทั้งนั้น ยิ่งพระภิกษุสามเณรที่บวช ต่างบวชเพื่อแสวงหาความหลุดพ้น ไม่ได้บวชเพื่อประเพณีอย่างเดียวนี้ จึงไม่ต้องสงสัยว่าพระสงฆ์ที่บวชเหล่านั้น จะทุศีล แต่พอหลังจากพระพุทธเจ้านิพพานผ่านมาแล้วสามร้อยปี พระที่บวชก็เริ่มไม่ใช่พระ แต่เป็นผู้ที่แอบอ้างอาศัยผ้าเหลืองหากิน บางคนบวชเข้ามาเพื่อแสวงหาลาภยศในพุทธศาสนา เพราะการนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ ทำให้มีคนกราบไหว้นับถือ พระจะพูดจะบอกอะไรก็มีคนเชื่อฟัง พระสงฆ์ในวัดจึงเริ่มมีแต่เรื่องราวนอกลู่นอกทางเป็นดิรัจฉานวิชา แล้วทำไมเขาไม่เอาผิดพระที่ปฏิบัติผิดศีลผิดธรรมผิดพระวินัย ไม่ลงโทษเอาผิดผู้ที่ทำผิดศีลผิดวินัย เพราะทั้งศีลและวินัยก็ยังอยู่ไม่ได้ไปไหน นายเฉยแย้ง เพราะเขาเองก็ตั้งใจแค่มาบวชตามประเพณี มิได้หวังหลุดพ้นแต่ประการใด เขาก็อ้างนะ พระธรรมวินัยนะแต่เขาก็อ้างเพื่อจะเลี่ยง เอ็งเห็นที่วัดไหมตอนเย็นๆพระฉันนมฉันโอวัลตินหรือแม้แต่น้ำอัดลมก็เถอะ ความจริงแล้วมันคืออาหารผิดศีลข้อวิกาลโภชนา ฉันไม่ได้ แต่พระที่ฉันเขาอ้างว่าฉันได้ เป็นกีฬานะเภสัชชะวงเล็บยา น้ำผลไม้ก็อ้างว่าเป็นน้ำปานะ แต่มันแก้หิวได้ใช่ไหมล่ะ ก็ฉันกันจนอิ่มจนอ้วนพุงพลุยนั่นแหละ แต่ว่าของพวกนี้คือ เนยข้นเนยใสน้ำผึ้งน้ำอ้อยพระฉันได้นี่เขาว่าพระพุทธเจ้าอนุญาต ในพระวินัยที่ผมอ่านก็เจอเขียนไว้นายเฉยแย้ง ถูกละ พระพุทธเจ้าอนุญาตไว้ แต่ท่านก็อนุญาตในกรณีที่เจ็บป่วย ในกรณีที่จำเป็นต้องฉันเพื่อรักษาโรค เพื่อให้มีกำลังต้านทานโรค เพื่อให้หมอรักษาง่ายขึ้น แม้ข้าวมื้อเย็นพระทุกวันนี้ก็ยังฉัน อ้างว่าเจ็บป่วยก็เลยอ้างกันจนกลายเป็นแอบฉันข้าวเย็นเป็นอาจิน จะปฏิเสธไหมล่ะ <laughs> ครับ หลวงพี่จ่ายยังแอบให้ผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ฉันเลยท่านอ้างว่าท่านไม่สบายนายร่วงยอมรับ หลวงพี่จ่าย หลวงพี่จ่ายเป็นพระอยู่วัดในเมือง นานๆจะไปเทศนาที่วัดปากพะยิงสักครั้ง ญาติโยมติดฝีปากการเทศกันเกลียวกราว พากันศรัทธายกมือท่วมหัว แต่กับหลวงพ่อแดงมีคนมองท่านเป็นพระหลวงตา พระบวชตนแก่ไม่น่าศรัทธา แล้วคนที่อ้างว่าถือศีลห้าศีลแปดเดี๋ยวนี้ล่ะครับนายร่วงถาม ก็เหมือนเหมือนพระนั่นแหละ ลงว่าพระบอกให้ชาวบ้านเข้าใจเลี่ยง ศีลก็เละหมดทั้งพระทั้งชาวบ้าน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครถือศีลได้บริสุทธิ์จริงๆสักกี่คนหรอก ปากบอกถือศีลแต่ร่วมมือกันฆ่าสัตว์ร่วมมือกันยักยอกทรัพย์อยู่โครมโครม หลวงพ่อยังไม่ได้เฉลยเรื่องคนลับแลนายเฉยทวงขึ้นบ้าง เมื่อศาสนาถูกบิดเบือน เกิดเป็นนิกายต่างๆมากมาย ชาวพุทธพวกหนึ่งที่เห็นว่าศาสนาจะเสื่อม มีแต่คนถือศาสตร์ปากถือศีล พระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาพวกหนึ่งก็จัดสังคมของตนเองขึ้นใหม่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกอื่น พวกนี้มุ่งถือศีลห้าและศีลแปดอย่างเคร่งครัด เขากินอาหารมังสวิรัติไม่เลี้ยงสัตว์ไว้ฆ่า พวกเขากินแต่พืชผักผลไม้ จึงทำแต่การเกษตรปลูกพืช มีชีวิตแบบเรียบง่ายไม่พูดโกหกไม่ผิดลูกผิดเมียใคร อยู่กันเป็นสังคมแบบผัวเดียวเมียเดียว หลีกเลี่ยงการปรุงแต่งร่างกายด้วยเครื่องสำอาง ด้วยเสื้อผ้าแพรพัน หลีกเลี่ยงเครื่องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพราะเห็นว่าเป็นการเพิ่มกิเลส ทำลายโลก เขาเลยแยกไปอยู่เฉพาะหมู่เฉพาะกลุ่ม ไม่สุงสิงกับคนภายนอก จึงเกิดมีคนเรียกพวกคนพวกนี้ว่าพวกลับลับล่อล่อ หรือคนลับแล อ๋อ มันเป็นมาอย่างนี้นี่เอง นายร่วงสนใจ งั้นผมทำท่าบุกงั้นผมท่าจะบวชไม่ได้เสียแล้วสิ เพราะผมก็จะบวชเพื่อสึกออกไปหาลาภหาผล หาเมียสะสมโภคทรัพย์ไม่ได้บวชเพื่อความหลุดพ้น เจ้าตั้งใจไว้แล้ว พ่อแม่พี่น้องของเจ้าก็ตั้งใจ เตรียมการไว้มากมาย ไหนๆศาสนาของเราก็ถูกบิดเบือนมาไกลสุดล่าขนาดนี้แล้ว ถ้าเจ้าคิดว่าการบวชคือการกระทำความดีก็บวชเถอะ หลวงพ่อแดงสรุปแล้วไม่พูดอะไรต่อ คนประมาณสิบคน นำโดยกำนันเทิมยกพวกขี่ม้านั่งเกวียนกันมา จอดเกวียนผูกม้าไว้ที่ศาลาบางปู กึ่งทางระหว่างท่าแพกับปากพะยิง แล้วพากันลงเรือมาขึ้นจากเรือที่ชายทุ่ง ตำบลโมกขลาน เวลานั้นเพิ่งจะห้าโมงเย็น ชาวบ้านละแวกนั้นถามว่า พวกเจ้านายจะไปไหนกันนะ กำนันเทิมซึ่งนั่งเป็น เป็นหัวเรือใหญ่กลางลำเรือตอบว่า ฉันเป็นพวกศึกษาเรื่องโบราณคดี จะมาขุดค้นหาวัตถุโบราณเอาไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ เราชาวบ้านก็พากันสนใจ บอกข่าวต่อๆกันไป คืนนั้นบริเวณกลางทุ่งใกล้วัดโมคคลาน จึงมีคนนั่งกลางวง ได้สายสิญจน์ ทุกคนนุ่งขาวห่มขาวแต่งกายเป็นพราหมณ์ แม้แต่กำนันเทิมเองก็แต่งพราหมณ์ด้วย นอกวงสายสิญจน์มีร้านยกขึ้นสูงแค่อก บนร้านวางเครื่องเส้นหัวหมูเป็ดไก่ผลไม้ แต่ในวงมีบาตรน้ำมนต์มีธูป มีธูปเทียนมีตะเกียงเจ้าพายุแขวนไว้บนเสาไม้ใกล้ที่ทำพิธี แสงสว่างนับพันแดงเทียนกระจายขาวไปทั่ว ยิ่งเมื่อกระทบกับร่างของคนแต่งชุดขาวจึงทำให้ดูน่าศรัทธา มีชาวบ้านตำบลโมคคลานที่เพิ่งรู้ข่าว พากันมาดูมากขึ้นทุกที จนกระทั่งพิธีในวงสายสิญจน์เสร็จ ชายแต่งกายชุดขาวแขวนลูกประคำ ที่คอ ไว้หนวดเครายาวเหมือนฤาษี ไว้ผมยาวถึงกลางหลัง ซึ่งมีอยู่คนเดียวในพิธี ออกมายืนชี้ตรงนั้นตรงนี้ เราลูกสมุนที่แต่ละคนดูกำยำล่ำสัน ก็พากันลงมือขุดขุดด้วยจอบเสียมมีดไม้ที่เตรียมมา ชาวบ้านที่อยู่ใกล้บางคนยังกลับไปเอาจอบมาช่วยขุด เขาจะขุดหาอะไร ชาวโมคคลานคนหนึ่งถามลอยๆไม่เจาะจงว่าถามใคร เขาหาสมบัติโบราณน่ะ คนหนึ่งตอบ ภูมิใจที่รู้จัก ที่รู้ดีกว่าคนอื่น ของเขาของหลวงเขานั้นเนี่ย ไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดา เขาจะขุดเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เอาไปไว้ทำไม คนโง่ยังถามต่อไป ก็เอาไปขายฝรั่งเอ้ยเอาไปไว้คนดูที่ว่าไอ้เซอร์ เลยไม่รู้ว่าคนถามกับคนตอบ ใครเซอร์กว่าใคร เพราะคนถามถามต่อไปว่า ดูทำไม ดูเพื่ออะไร ดูเพื่อจะขุดมาขุดหาสมบัติไปใช้บ้างใช่ไหม แล้วคนตอบก็เดินหนีไปเพราะพอถามมากๆเข้าตอบไม่ถูก การขุดเลยเริ่มแยกวงออกเป็นหลายกลุ่ม มีชาวบ้านเข้าร่วมด้วยเพราะนึกสนุก กำนันเทิมผู้บัญชาการในการขุดไม่ห้าม แต่กำชับให้สมุนแปดเก้าคนเที่ยวดูตามหลุมต่างๆว่า ใครขุดได้อะไรกันบ้าง หากขุดได้ทุกคนต้องนำมามอบให้กับตน พร้อมกันนั้นกำนันเทิมก็ใช้ลำโพงเป็นกรวยปากกว้างกรอกเสียงพูดไปยังชาวบ้านชาวช่องที่มายืนมุงดูว่า ท่านพี่น้องทั้งหลาย ฉันในนามตัวแทนของท่านข้าหลวงเมืองนคร ท่านข้าหลวงให้ฉันมาขุดค้นหาสมบัติโบราณ เพื่อจะไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ พี่น้องผู้ใดใครที่มาร่วมขุดหากขุดพบเจอ ต้องนำมามอบให้ฉันแต่เพียงผู้เดียว ใครยักยอกของที่ขุดไปได้เป็นส่วนตัว จะถูกลงโทษหนัก ไทยญี่ปุ่นใครบางคนกล่าวขึ้นใครอยากไปอยู่ไทยญี่ปุ่นก็ลองขัดคำสั่งกำนันเทิมดูอีกคนเสริม เห็นเขาว่าโนราแจ้งที่ตายห้อยอยู่ที่ไทยญี่ปุ่นก็เป็นฝีมือของพวกกำนันเทิม จะมีใครล่ะนอกจากแก เมื่อไรแกจะถูกศัตรูคู่แค้นฆ่าให้ตายตายเสียทีนะ พวกเราชาวบ้านจะได้สบายสบายกันขึ้นบ้าง อย่าพูดไปนะลูกน้องของเขามี ใครบ้างก็ไม่รู้ แต่นั่นเดินมานั่นใช่แน่ๆ ขุดเฉยๆหรือคุยเรื่องอื่นเถอะ ถ้าไม่อยากลงไปอยู่ในหลุม คนที่สองรีบปรามคนจ้างพูดคนแรก หลุมนี้เจออะไรบ้างหรือยังชายที่เดินมาดูถาม ยังเลยครับพ่อ คำว่าพ่อเป็นคำยกย่องผู้มีอำนาจเหนือกว่า อย่าลืมนะได้อะไรพบอะไรต้องบอกพวกข้า สมุนกำนันเทิมสมุนกำนันเทิมกำชับ ครับพ่อ เรื่องนี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนอีกครั้งนะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามตอนต่อไปได้ทาง เฟซบุ๊ก ในชื่อไพบูลย์ พันธ์เมืองซึ่งจะมีลงทุกๆวันนะครับ เว้นแต่มีกิจจำเป็นจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าขอบคุณครับ